เมื่อวานไปเจอลูกศิษย์คนหนึ่งเขามาซื้อหนังสือไปใช่ไหมหนังสือเอายังไงดี TikTok เนี่ยแล้วเขาก็มาขอบคุณครูแอ๊มขอบคุณมากเลยนะหนังสือเล่มเนี้ย เปลี่ยนชีวิตเขาแอมบอกเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะหนังสือเล่มเดียวราคามันสามร้อยใช่ปะเขาบอกว่าเขาอะทำผิดกฎของ TikTok มานานมากเลยไม่รู้ตัวแล้วพอเขาอ่านเล่มนี้เสร็จเขามาเจอว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันมีกฎข้อนี้ด้วยเหรอวะเขาเพิ่งรู้อะ แล้วพอเขารู้เสร็จเขาไปเขาก็ไปแก้ไขไม่ผิดกฎข้อนี้อีกกลายเป็นว่าขายของดีเฉยเลย ขายได้เลยแอมก็เฮ้ยดีใจด้วยอ่ะดีใจแทนเขาอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นความภูมิใจของคนออกหนังสือเนาะสำหรับหนังสือเอาไงดี TikTok มันก็เป็นหนังสือที่แบบกฎระเบียบก็บอกบอกเรื่อง TikTok การไลฟ์สดสถิติต่างๆการทำคอนเทนต์คอนเทนต์ที่ดีเป็นยังไงหน้าช็อปไลฟ์สดยิง ad มันรวบรวมทุกเรื่องที่คุณจำเป็นต้องรู้ ก่อนที่จะทำการตลาดใน TikTok ให้สำเร็จ พ่อค้าแม่ขาย influ ใครก็ตามต้องมีเล่มนี้บอกเลยขายดีมาก ขายดีจนไม่รู้จะบอกยังไงแต่ก็จะขายฟังอีกแล้วก็กดไปในตะกร้าอ่านรีวิวแล้วซื้อเถอะ ของมันดีจริงไปซื้อค่ะ